ใช้งานเข่าได้ไม่เต็มที่มีอาการปวดเข่า การผ่าตัดส่องกล้องข้อเข่า การเข้าไปรักษาพยาธิสภาพต่างๆไปในข้อเข่า ขนาดแผลจากการส่องกล้องเล็กประมาณ 4-5 มิลลิเมตร คนไข้สามารถฟื้นตัวได้เร็ว สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กอบพงศ์ จิตรเอื้ออารีย์กุล แพทย์ศัลยกรรมกระดูกและข้อประจำโรงพยาบาลกรุงเทพระยองนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการผ่าตัดส่องกล้องนะครับ ในส่วนของข้อเข่า การผ่าตัดโดยใช้กล้องส่องข้อครับ เป็นหนึ่งในการผ่าตัดที่เรียกว่าเป็น MINIMAL INVASIVE SURGERY หรือการผ่าตัดแผลเล็กบาดเจ็บน้อยนะครับ ก็คือศัลยแพทย์จะใช้กล้องส่องเข้าไปในบริเวณข้อเพื่อดูพยาธิสภาพภายในข้อนะครับทำการวินิจฉัย แล้วก็ทำการรักษาไปได้โดยพร้อมๆกัน โดยภาพที่ส่องผ่านกล้องเนี่ยจะนำขึ้นไปสู่จอภาพในบริเวณห้องผ่าตัด เป็นภาพขยายให้เราเห็นชัดเจนในทุกซอกและมุมของข้อที่จะทำการผ่าตัด ข้อดีอย่างแรกขนาดแผลจากการส่องกล้องเนี่ยก็จะเล็กประมาณ 4-5 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ อาจจะมีรอบๆข้อนะครับ อาจจะ 2-3 แผล โดยลักษณะนี้จะทำให้อาการเจ็บหลังผ่าเนี่ยน้อยมากนะครับ คนไข้สามารถฟื้นตัวได้เร็ว อีกทั้งทางเรื่องของแผลเนี่ยค่อนข้างจะแผลเล็กและแผลเป็นเนี่ยเป็นน้อยนะครับทำให้เรื่องของ cosmetic เนี่ยจะดีกว่าการผ่าตัดแบบปกติครับ จริงๆสามารถใช้ได้กับหลายๆข้อเลยนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นบริเวณระยางบนเนี่ยครับก็สามารถทำได้ตั้งแต่ข้อไหล่นะครับ ข้อศอกแล้วก็ข้อมือ ส่วนระยางล่างเนี่ยก็ตั้งแต่บริเวณข้อสะโพก ข้อเข่าแล้วก็บริเวณถึงข้อเท้าครับผม การผ่าตัดส่องกล้องข้อเข่าข้อบ่งชี้ก็คือการเข้าไปเพื่อรักษาพยาธิสภาพต่างๆไปในข้อเข่า ตัวอย่างเช่น การบาดเจ็บของเส้นเอ็นข้อเข่า เช่นเอ็นไขว้หน้า เอ็นไขว้หลังนะครับ การบาดเจ็บของหมอนรองข้อเข่าครับ เช่นหมอนรองข้อเข่าฉีกขาดนะครับ การผ่าตัดเพื่อรักษาภาวะการสึกหรือการบาดเจ็บของกระดูกอ่อนผิวข้อ รวมทั้งการผ่าตัดเพื่อเข้าไปรักษาการอักเสบของเนื้อเยื่อหุ้มข้อนะครับ รวมถึงการเข้าไปผ่าตัดเพื่อนำชิ้นเนื้อจากในข้อมาตรวจครับผม ในส่วนของข้อเข่าครับ โดยทั่วไปจะมีอาการปวดเข่าครับ ใช้งานเข่าได้ไม่เต็มที่ ลงน้ำหนักและเจ็บ หรือพอไปเล่นกีฬาและใช้งานเยอะๆ มีอาการบวมในข้อเข่า กลุ่มนี้ก็จะต้องมาดูพยาธิสภาพและรักษาไปตามพยาธิสภาพครับ การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดคนไข้ก็อาจจะต้องมีการแจ้งในเรื่องของโรคประจำตัวและยาที่ใช้เป็นประจำ โดยเฉพาะกลุ่มยาละลายลิ่มเลือด กลุ่มนี้อาจจะต้องมีการพิจารณาหยุดยาก่อนผ่าตัดนะครับ โดยจะพิจารณาเป็นรายๆไป การผ่าตัดส่องกล้องก็จะเหมือนกับการผ่าตัดทั่วๆไปนะครับ คือคนไข้ก็อาจจะต้องมาตรวจร่างกายนะครับ มีการเจาะเลือด เอ็กซเรย์ปอด ตรวจคลื่นหัวใจ แล้วก็ประเมินความพร้อมของร่างกายในการผ่าตัดว่าสามารถแข็งแรงเพียงพอสำหรับการผ่าตัดได้ การผ่าตัดเนี่ยก็จะต้องมีการงดน้ำงดอาหารก่อนผ่าตัดประมาณ 6-8 ชั่วโมง การดูแลรักษาก็คือหลังผ่าตัดคนไข้อาจจะต้องมีการประคบเย็นที่บริเวณผ่าตัดบ่อยๆนะครับ เช่นทุก 4-6 ชั่วโมงเพื่อลดอาการบวมนะครับ แผลผ่าตัดผ่านการส่องกล้องเนี่ยจะถือว่าเป็นแผลสะอาดนะครับ โดยทั่วไปถ้าไม่มีแผลซึม หรือว่ามีเลือดออกมาให้เห็นแพทย์จะปิดแผลไว้ แล้วก็อาจจะนัดมาดูแผลประมาณวันที่ 3 หลังจากนั้นเนี่ยถ้าแผลดีก็อาจจะนัดมาดูแผลอีกทีนึงประมาณวันที่ 10 เพื่อตัดไหม หลังจากนั้นก็คนไข้ก็สามารถโดนน้ำได้ตามปกติครับผม สำหรับระยะเวลาการพักฟื้นหลังผ่าตัดนะครับ โดยทั่วไปถ้าเป็นการผ่าตัดข้อเข่านะครับ ก็จะต้องมีการมากายภาพถือไม้ค้ำยันประมาณ 3-6 สัปดาห์ถึงจะปล่อยไม้ได้โดยทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นคนไข้ก็น่าจะกลับไปเดินทำงานได้ตามภาวะปกติ การผ่าตัดส่องกล้องก็คล้ายๆกับการผ่าตัดทั่วไปนะครับที่มีภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นการติดเชื้อบริเวณแผลหรือเบริเวณข้อผ่าตัด แต่ภาวะนี้เกิดขึ้นได้น้อยมากและน้อยกว่าปกติในการผ่าตัดเปิด อย่างอื่นก็เช่นการผ่าตัดข้อเนี่ยอาจจะทำให้มีภาวะข้อติดหลังผ่าตัด โดยเฉพาะในกรณีที่มีการบาดเจ็บของเอ็นหลายเส้นนะครับ ต้องใส่ตัวประคองข้อเข่าหรือข้อไหล่เป็นเวลานาน กลุ่มนี้ก็จะมีภาวะข้อติดตามมาได้ ซึ่งอาจจะต้องใช้การกายภาพเป็นระยะเวลาหนึ่ง คนไข้ก็จะกลับไปขยับข้อได้ครับ ถ้าท่านใดเนี่ยมีปัญหาอาการเจ็บเข่านะครับ หรือว่าไม่สามารถใช้งานได้เต็มที่นะครับ มีปัญหาเรื้อรังเรื่องกีฬา หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่เต็มที่ สามารถเข้ามาให้โรงพยาบาลกรุงเทพระยองตรวจดูแลรักษาได้นะครับ